สบายๆทั้งสองท่านเนี่ยพี่อ้วนจะพาคุณยงไปหาร้านอร่อยๆรับประทานอยู่บ่อย
ใช่ครับ ครับ
ใช่ไปหมด
ๆส่วนใหญ่ไปที่ไหนบ้างคะ
โอ้
ที่ไหนอร่อยไปหมด
เป็น
ทั่วๆไปนะแต่ที่เราไปกันเป็นประจำเลยนะแหนมเนืองคุณอ้อโชคชัยสี่
ทั่วครับ ใช่ครับ อร่อยมากครับ
วันนี้รายการเราเอามาตั้งอยู่ในรายการเลยฟังนู้นเลยค่ะคุณพี่
จริงเหรอคะ
มาเลยค่ะ มาแล้วนะคะนี่ร้านคุณอ้อทำไมถึงเป็นร้านนี้
สะอาดอร่อยใกล้บ้านบริการดีไม่
เมนู
ค่ะ
แพง
ประจำนะคะคุณพี่
เมนูประจำ
แหนมเนืองครับ
แหนมเนืองนี่แน่นอน
ค่ะ
อือฮึนี่
แล้วก็ปากหม้อนะคะแล้วก็หมี่กะทิโคราช
ครับ
โอ้โห
แล้วก็ที่ว่าขาดไม่ได้เลยนะตำหนองคาย
ตำหนองคาย
ตำหนองคายตำหนองคายซื้อมาไม่เลยต้องตำต่อหน้าเราต้องเชิญคุณอ้อเจ้าของร้านมาตำให้
ตำหนองคาย
คุณอ้อเชิญ
เรา
เชิญค่ะ
ค่ะคุณอ้อสวัสดีค่ะคุณอ้อสวัสดีค่ะ
เป็นไง เป็นไงคะคิดถึงฉันไหมโอ้โหนี่มายังไงเนี่ยคุณยง
ครับ
เพราะฉะนั้นตำที่ชอบกินมากที่สุดคือตำหนองคาย
รสชาติพี่อ้อด้วยนะคะ
รส มาพี่อ้อโอ้โห
พี่อ้วนทานเผ็ดไหมคุณยงทานเผ็ดไหมคะ
ไม่เผ็ดครับ
ฉันเคยบังคับให้เขากินส้มตำปลาร้าคำหนึ่งนะ
แล้วเป็นไง
เขาก็กินเขารักดิฉันไงคะ
พี่อ้วนพูดเข้าไปให้อีกคนหนึ่งตายไปเลย
ขณะที่เขาตำอยู่เราก็ชิมไหม
คุณอยากชิมไอ้นี่ไม่ใช่เหรอหมี่กะทิ
นี่ไงนี่ไง
ชิมหมี่
ใช่ครับ
หมี่กะทิไง
กะทิอ่ะก็จะดีดูสิคะ คุณอ้อเปิดมากี่ปีแล้วคะ
24 ปีแล้วค่ะ
คุณอ้อเปิดตรงไหนอ่ะ
เปิดอยู่โชคชัย4 51ค่ะ
และอันข้าวจี่อันนั้นกินกับอะไรคุณอ้อคะ
กินกับส้มตำก็อร่อยค่ะ
ข้าวจี่เป็นแบบข้าวเหนียวเอาไปย่างหรือทอด
เอาไปชุบไข่ทอดค่ะ
เอาชุบไข่ทอดกินกับส้มตำก็อร่อยโอ้ นี่
ดูหน้าตาก่อน
โอ้โหพี่อ้วนสู้ไม่ไหวอะฮะ
ไหนคะ
หน้าตาก่อนค่ะ
มันแบบมันพริกโอ้โหพี่มาชิมเหอะพริกเยอะเอ้
ด้วน
สีสวยมากเลยอ่ะ
ยนี่ดูเขารักแฟนเขาเขาป้อน
ทำอะไรกันคะ
ฉันอยู่กับผัวฉันมา18 ปีมันป้อนฉันอยู่แค่ปีแรก
นี่เป็นตายเท่ากันเลยนะคะถ้าเกิดคนกินไม่เป็น นี่ไง
อ่ะอย่างนี้เดี๋ยวเราไปดูที่ร้านกันดีกว่านะคะว่าร้านอยู่ที่ไหนขายอะไรบ้างหน้าตาร้านเป็นยังไงเดี๋ยวเผื่อคุณผู้ชมไปจะได้ไปถูกเชิญค่ะ
ตอนนี้เราเดินทางมาถึงร้านอาหารสุดโปรดของคู่รักคู่หวานอย่างคุณอ้วนและคุณยง ที่ต้องตามมาฝากท้องเป็นประจำแล้วล่ะค่ะ เจอป้ายหน้าร้านและโลโก้ที่ถอดแบบมาจากเจ้าของร้านอย่างนี้ก็มาถูกที่แล้ว ที่นี่ก็คือร้านแหนมเนืองคุณอ้อ ตั้งอยู่บริเวณเส้นลาดพร้าวโชคชัย 4 ค่ะ
ยินดีต้อนรับนะคะ ปกติพี่อ้อจะอยู่ร้านเอง แต่วันนี้จริง ๆ แล้วพี่อ้อจะไม่ให้ใครเข้าครัวเลยค่ะ แต่นี่เป็นพิเศษสำหรับคุณอ้วนนะคะ พี่อ้วนคนเดียวพี่อ้ออนุญาตให้เข้าครัวได้นะคะทำสดๆให้เห็นเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ
ร้านนี้การันตีความอร่อยยาวนานมากว่า 24 ปีแล้วนะคะ ด้วยฝีมือการดูแลของคุณอ้อเองล้วนๆ โดยเฉพาะแหนมเนืองสูตรเด็ดของที่นี่ เขาคัดวัตถุดิบมาอย่างดีมาเป็นส่วนผสมค่ะ เพื่อให้ได้รสชาติอร่อย สดสะอาดไม่เคยเปลี่ยน
นี่แหละค่ะแหนมเนืองคุณอ้อเสร็จพร้อมทาน ถ้ามาทานแล้วจะติดใจทุกคนเลยนะคะ
นอกจากแหนมเนืองที่มีผักเคียงสดๆและน้ำจิ้มที่เด็ดถึงใจแล้วก็ยังมีเมนูอาหารเวียดนามและอาหารไทยรสจัดจ้านที่ลูกค้ามาเมื่อไหร่ก็ต้องสั่งอีกมากมาย
วันนี้พี่อ้อจะขอแนะนำอาหารทางร้านแหนมเนืองคุณอ้อนะคะ อันนี้คือแหนมเนืองพิเศษที่สุดแหนมเนืองของร้านเรานี่จะเป็นทำจากหมูสะโพกขาวๆนะคะ และเป็นเนื้อหมูล้วนๆจะไม่ค่อยมีมันนะคะ ต่อไปคือจะเป็นกุ้งพันอ้อย เป็นอาหารที่ขึ้นชื่อของที่ร้านนะคะ ที่แขกทุกคนมาจะต้องทาน และที่เด็ดสุดตอนนี้คือการเปิดตัวของส้มตำปราบเซียนเหมาะสำหรับคนที่ต้องทานเผ็ดมากๆนะคะ แล้วก็หมูห่อใบชะพู และนี่ก็คือแกงลาวหรือแกงเปิดนะคะ แล้วเป็นเมนูใหม่ที่ทางร้านจะทำขึ้นมาคือปอเปี๊ยะสดไส้ไข่กุ้งนะคะ เป็นเมนูใหม่ แล้วก็ข้าวเกรียบปากหม้อ ค่ะ ตอนนี้พี่อ้อจะมาสาธิตการทำมิตรปากหม้อให้ดูนะคะ อันนี้จะเป็นแป้งที่ทำปากหม้อนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นไส้ปากหม้อนะคะ ส่วนผมก็จะมีหอมเจียว แล้วก็มีหมูยอที่ไว้โรยหน้า วันนี้จะมาแนะนำขนมหวานของร้านคุณอ้อนะคะ จะเป็นที่ขึ้นชื่อที่สุดคือตอนนี้คือรสช่องแตงไทย ของเราในน้ำกะทิจะหวานแล้วก็หอม เสร็จแล้วนะคะ อยากให้ทุกคนมาลองทานชิมดูนะคะ และขนมอีกอย่างหนึ่งนะคะ อยากให้ทุกคนลองทานคือรวมมิตรนมสดนะคะ และนี่เป็นนมสดที่เราปรุงรสหวานหอมมันเลยนะคะเนี่ย
มาทานบ่อยค่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่ออฟฟิศอะค่ะจะอยู่แถวนี้ แล้วก็ที่เนี่ยจะเป็นเหมือนตัวเลือกแรก ๆ เลยที่จะมานะคะ เพราะว่า ด้วยราคาแล้วก็คุณภาพอะค่ะ ก็มีแหนมเนืองข้าวเกรียบปากหม้อแล้วก็ ส้มตำหนองคายค่ะ อร่อยค่ะ อร่อยรู้สึกว่ามันลงตัวดีนะคะ
จริงๆเป็นคนตอนนี้อยู่ต่างจังหวัดแล้วนะครับ แต่ถ้ามาเมื่อไหร่ก็จะมากินร้านนี้ตลอดเลย หลักๆ เลยก็คือแหนมเนืองเนาะติดใจครับกินแล้วติดลิ้นติดใจเลย รสชาติอร่อยมากครับ คุ้มค่ามาก
ถ้าลูกค้าท่านใดอยากทานอาหารเวียดนามและอาหารอีสานที่รสจัดนะเชิญได้เลยนะคะ ที่โชคชัย 4 51 แล้วก็อีกสาขาหนึ่งสาขาภูเก็ต อยู่ตรงข้ามโรงแรมเพลินนะคะ แล้วก็อีกที่หนึ่งคืออยู่โชคชัย 4 29 จะเป็นอาหารจังหวัดหนองคายล้วนๆเลยนะคะ ถ้าคนใดสนใจก็เชิญเลยค่ะ อาหารของเราพี่อ้อรับรองว่าเด็ดค่ะ
พวกเราก็จบกันไม่เลิกนะคะ คุณหนุ่มแหม่มคะ
เชิญคุณตามสบายเลยค่ะ คุณอ้อขาเห็นคุณอ้อลองตำอีกหนึ่งตำได้ไหมคะตำอะไรคะ
ปรับเซียนค่ะ
ปราบเซียนเอามาหนึ่งตำ
เป็นไงอ่ะ พี่โอ้ตายแล้ว ใส่พริกขนาดนี้
ตั้ง
ตายหรือเปล่าคะใส่พริก20 เม็ดอ่ะพี่
อย่างนี้คือธรรมชาติค่ะที่นั้นไปกินที่ร้านจะเป็นพริกแบบนี้ ตอนหลังนะที่ลดพริกลงทำไมรู้ป่ะ
ทำไมคะ
ที่เรากินแล้วเราลดพริกลงอ่ะ
เพราะว่า
พี่ยงเขาแสบ
คุณพี่
ไม่ใช่กินเผ็ดๆอย่างเงี้ยบางทีเขามานั่งอยู่เขาเห็นแล้วน้ำพงพริกเพิกไปกระเด็นโดนเนื้อโดนตัวเขาก็แสบเขาร้อน
มันก็ร้อน
พี่อ้อพี่ตั้งใจตัดไอ้ปลายไอ้เนี่ยหรือว่าพี่ตำจนปลายมันเหลือแค่นี้
ตำจนเหลือไปเท่านี้
ดูดิ
อันที่จะ20แล้วเนี่ย
ไว้ไปเรื่อยๆมันจะเป็นอย่างเงี้ย
ค่ะ
เออ
โอ้ใส่พริกซะเยอะเลย
ครับ
แม่เจ้าจะตายไหมคืน
ว่ะ
ไม่ตายไม่ตาย
นี้
อันนี้จะ
น้ำหวานเนี่ยค่ะขนม
อ๋อขนมหวานก็จะหายเผ็ด
เป็นไงพี่
เป็นไงพี่มันใช่รสชาติที่พี่ชอบไหม
ก็รสอย่างเงี้ยมันคือรสแบบคนตำเป็นไง
อืม
โอ้โห
โอเคนะใช่เลยนะอ้าวขอบคุณคุณอ้อค่ะ
อร่อย
ค่ะขอบคุณค่ะ
จากร้านแหนมเนืองคุณอ้อ ขอบคุณคุณอ้อมากค่ะขึ้นมาตำตรงนี้